สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ที่ตามทางเพจ Facebook เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนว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  <laughs> มื้อนี้มาเที่ยวนามาเที่ยวนาในรอบ8 ปีพี่น้องเอ้ย <laughs> ศาสตร์หนึ่งจะมาเฮียหนึ่งตั้งแต่ดำดำแล้วก็ได้มาอยู่รอกซ่องซ้ำเทียแล้วก็บ่ได้มาอีกจักเทีย บ้านนี่กะ สิได้นอนบ่มื้อนี้สิได้นอนบ่สิได้ขึ้นนอนบ่ มารอรถเกี่ยวเขาเนี่ยสิได้นอนบ่ย่างเลาะเบิ่งไห้เบิ่งหน้าก่อนพี่น้อง เบิ่งบ้านเขาก่อนเลย มาเบิ่งบ้านมาเบิ่งบ้านเบิ่งบ้านมันขึ้นโดดเติบแล้ว งามก๋อพี่น้องนี่นะ สวยงามพระราม8พี่น้องเอ๋ย มืดบ่ลุงมืดบ่ โอ้ บ่ได้ขึ้นมาโดนเติบแล้วพี่น้องขออนุญาตบ่ทอดเกิบเด้อ ขึ้นได้บ่ลุงเลยดิ ตกบันไดซะเนาะเมียค่อยนะ ใส่เมียไทยใส่เมียไทย อาดพี่น้องบ่ได้มาโดน บ่ได้ขึ้นเฮียนมาโดนตึ๊บ หกได้เด้อหกได้เด้อพี่น้อง ห้องนี้เปิดประตูรอแล้ว เป็น แบบโบราณนั่นน่ะถ้าปิดแบบนี้ ก็สร้างแถวบ้านแถวบ้านพี่น้องพี่เหมืออาจจะบ่ป่านนี้ปานใดนี่ นี่แหละ ก็ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนเราแต่เราไม่ได้มานอนสักทีเลย นี่นะเห็นไหม มีหน้าต่างด้านนี้ด้วยนะ เนี่ยมีฮ้านพระด้วยแต่ไม่ได้เอาพระมาเลยสักทีเลย เปิดหน้าต่างดู บรรยากาศด้านนอกสิ
ทางนี้สว่างดีจัง
สว่างสิ
ใช่
ต้นมะม่วงอยู่นี่ก่อไผ่อยู่นี่ปิด ปิดก่อนยานหนึ่งปิด มุมนี้ก็เป็นห้องน้ำด้านนี้ก็เป็นทุ่งนา อันนี้ก็มากลองกอง ปีนี้บริเป็นหน่วยเทีย คิดว่าท่านเป็นลองกองเป็นหน่วยก็สิปิดกินอยู่นี้ปิดกินบนนี้นี้ <laughs> หรือว่าสิได้ตัดออกก็บ่จักบุ มันเป็นห้าก็ลงมาเซปูนเฮาละติ <laughs> ถ้าหากเนี่ยมาใส่บ้านก็ เดี๋ยวออก อันนี้ห้องน้ำพี่น้องห้องน้ำ สวยงามพระราม8นะนี่นะ ห้องน้ำบ้านเราพี่น้องเอ๋ย นี่นะ ซัดปูนอน แต่บรินอนยากยาก นี่นะมาชมวิวระเบียงข้างนอกครับมาชมวิวมาชมวิว วิวระเบียงนี่งามก็พี่น้องเนี่ย มานั่งเล่นอยู่นี่นี่นะ ก็มานั่งซุมกันอยู่นี่เนาะนี่นะยื่นออกไปก็จะเห็นทุ่งนา ถ้าเป็นตอนนี้ก็ทุ่งนาสีทองเหลืองอลามครับผม ด้านนี้ด้านเป็นภูเขารอบเลย ด้านนู้นก็ภูเขา ด้านนี้ก็ภูเขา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  สวยงามพระราม8พี่น้องเอ๋ยพุ่นนะ เขาก็บริเกี่ยวเฮีย ก็นั่งซิวๆอยู่นี่มาเนาะ ก็นั่งซิวๆนอนซิวๆอยู่นี่ก็ อันนี้บรรยากาศดีบ่ แต่ด้านทางพุ้นขอบฟ้าสิงามกว่าพี่น้อง ดูขอบฟ้าด้านนี้สิ ดูขอบฟ้าด้านนี้สิ เอ้า เมื่อกี้เป็นสีทองเริ่มหายแล้ว ยังงามอยู่บ่ นี่แหละบรรยากาศอยู่บ้าน เบิ่งฝั่งนี้ เบิ่งฝั่งนี้เนี่ย เบิ่งฝั่งนี้ แต่ก่อนหม่องนี้นะบ่ได้มุงหลังคาพี่น้อง บัดนี้เราฝนตกมามัน อู้ย ไม้สิพวกทิ่มก็เลยมุง หม่องกลางก็เลยมาต่อ หม่องต่อทีหลัง มุงหลังคาต่อทีหลัง ก็มาอีกล็อกหนึ่งจะเป็นบ้านแฝดครับผม บ้านฝั่งนี้ โอ้ย ฝนสาดเนาะลุง
ใช่แล้ว
โอ้ ฝนสาดพี่น้อง ไม้เสียเบิด เอ้ย ฝนสาดพี่น้อง เสียดายแฮะว่า จะได้ดี ขนาดเฮ็ดกันสาดเพิ่มออกไปแล้วนี่นะ ตอนแรกว่ามีกันสาด ทีนี้เรามาเพิ่มกันสาดอีก เพิ่มกันสาดแล้วก็ยังสาดอยู่เนาะ เพิ่มกันสาดแล้วก็ยังสาดอยู่อ่ะ บ้านเราจะต้องบูรณะอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูบ้านแล้ว ไปเบิ่งนะ มาเนี่ย <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ให้ค่อยสวัสดีเนี่ยกล้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ